Good morning ค่ะทุกคน Good morning โจอี้
สวัสดีครับ
นี่ได้ข่าวว่าคุณนี่คิวแน่นนะก็จะได้คิวคุณมานี่แน่นมากนะฮะ
คิว คิวงานนี่เหรอครับ อ๋อไม่มีเลยครับ
ช่วงนี้คุณทำอะไร
ช่วงนี้ผมก็มีไปไปเรียนบุคลิกครับ นี่ผมบุคลิกผมเปลี่ยนเลยนะ
<laughs> เปลี่ยนยังไงไหนดูสิเอ้ยท่านั่งหลังตรง
การ
เอออะไหนคุณลองแนะนำตัวสิ เอ้ยว่ายสวย
สวัสดีครับ ผมโจอี้ภูวศิษฐ์ครับ
ขอกราบขอบคุณ
<laughs> ที่คนเห็นก้อนข้างหลังนี่คือไม่ใช่อะไรนะคะ คือเจ้านายของเราเอง ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานลำบากตรากตรำน่าสงสารเขาเหลือเกินนะคะอาโจอี้คุณเปิดอันนี้หน่อย คุณเปิดรายการหน่อยแล้ววันนี้วอกแวก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
โอ้โหเสียงเสียงคุณไม่ไหวเหมือนกันนะ
เสียงไปแล้ว ขออีกทีนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ
แต่แนวแนวแนว
วอกแวก
ตอนนี้เราอยู่ที่
คือเรื่องคือเรื่องของเรื่องนะเขาจะให้ผมมาถ่ายงานมาเที่ยวปราจีน แต่ถ้าว่า พี่ชายคุณเขาหลับมาตลอด
อ้าว ไอ้เหี้ยเย้ยดันยิ้มไอ้สัตว์เอ้ยยิ้มพี่ได้ยินตั้งแต่น้องพูดว่าแบบนี่คือก้อนอะไรอยู่
ที่คนเห็นก้อนข้างหลังนี่คือไม่ใช่อะไรนะคะ คือเจ้านายของเราเอง
ได้ยินตลอดพี่แค่แกล้งแบบพี่เก็บรายละเอียดแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันแป๊บนึงไง
เจ๊อย่าวีน
กูมาแล้วกูลงเกาะสวรรค์ก่อนแป๊บนึง
เล่นเกมไหมพี่
โอ้โหไอเอ็มทุกวันนี้นะชีวิตกูเนี่ยหนึ่งกูไม่ใช่นักร้องนะสองกูไม่ใช่ตลกแล้วตอนนี้กูเป็นสตรีมเมอร์ คนที่ stream วันละเจ็ดชั่วโมงมึงคิดว่าคนนั้นเนี่ยควรใช้ชื่อว่าสตรีมเมอร์ได้หรือยังพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวคนก็จะหาว่าเฮ้ยอย่าบอกนะลูกค้าเอออย่ารอช้าครับมาจอยเกม Free Fire กันกิจกรรมสนุกสนุกเพียบแถมแจกไอเทมฟรีแทบทุกเดือนห้ามพลาดเชียวนะจะสายเอาตัวรอดหรือสายแฟชั่นก็มีหมดมาดู
โหลดฟรีแล้วไฟล์เลยได้ใน App Store และ Google Play
เล่นแล้วกูแบบมีความสุขนึกถึงแบบวัยเด็กเวลาที่ตอนสมัยก่อนที่กูเล่นแบบเล่นเกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความพอเล่นแล้วมันแบบ มันรู้สึก หวนระลึกถึงวัยเด็กเดี๋ยววันนี้มาปราจีนเดี๋ยวผมจะพาไปทานนะอาหารที่แบบมันจะทำให้แบบผมเติมเต็มความฝันวัยเด็กของผมเข้าไปดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรอาหารเด็ดในปราจีนจะเจออะไรบ้างในรายการวอกแวกที่คัสซีนปุ้ม วอกแวก และอาหารวัยเยาว์ร้านแรกของ PopPongkool นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหลวยหรือก๋วยเตี๋ยวป้าน้อยไป ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้อยหลังโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีก๋วยเตี๋ยวโบราณในตำนานของจริงถ้ามาร้านนี้ปล่อยวางความคลีนได้เลยและปล่อยใจไปกับกากหมูเทพที่แม้แต่อาจารย์ยังต้องโดดงานมากิน บอกแว่ครับอาหารทั้งหมดของร้านป้าน้อยคือจริงๆเนี่ยถ้ายุค สองพัน บวกเนี่ยคนจะเรียกว่าร้านป้าน้อยแต่ถ้าเป็นยุคแบบเด็กรุ่นผมตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยเขาเรียกร้านนี้ว่าร้านยายหลวยซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปอีกเจนหนึ่งแล้วนี่คือเจนที่สามแล้ว
ลูกยายหลวย
ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับแต่ว่ารสชาติเหมือนเดิมเดะส่งถ่ายทอดมาน้ำซุปนี่คือเหมือนเป็นน้ำซุปที่เคี่ยวในยุค แปดสิบ วนมาจนถึงปัจจุบันแบคทีเรียแม่งร้องสวัสดีครับทวดทวดแม่งอยู่ในยุค แปดสิบ ของจริงร้านนี้ผมกินมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอ่ะตรงเนี้ยฝั่งตรงข้ามนี่คือโรงเรียนอนุบาลผมเนี่ยโดดเรียนครั้งแรกคือโดดเรียนมากินร้านนี้มึงดู
ตอนอนุ
passion ในการแดกอาหารของกู กระโดดข้ามนั้นมาแล้ววิ่งมากินตั้งแต่ร้านเนี้ยสองบาทก๋วยเตี๋ยวสองบาทตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่อะครับลุง
สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบ
นี่รุ่นแรกนี่นี่นี่ยาหลวยนี่
นี่นี่ยาหลวยยังอยู่ไหมครับ
เสียแล้วเสียแล้ว
อ้าว
นี่น้อยก็ยังขายไม่
นี่ไงมึงเห็นกูไหมเนี่ย นี่ก็เป็นสิบปีแล้วรูปเนี่ยขอบคุณครับ
ก็
กูเนี่ยมึงรู้ไหมพอมาถึงกูบอกยายหลวยว่าอะไร
ว่า
ยายหลวยผมไม่กินไม่กินตับนะขอเปลี่ยนตับเป็นหมูยายหลวยผมไม่กินถั่วงอกผมเปลี่ยนถั่วงอกเป็นหมูด้วย
จริงเหรอ
มึงดูคนฉลาดอย่างกู นี่ผู้มีบุญคุณของกูยายหลวยดูแลกูมาตั้งแต่อนุบาลแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นร้านร้านยายทุเรียนยายทุเรียนจะขายแบบขายขนมอยู่ในร้านไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ไม่มีร้านแล้ว
อืมตอนนี้ มีละ
แล้วก็ไม่น่ามียายทุเรียนอยู่อีกแล้วโจอี้คุณเคยมาแล้วเป็นไงบ้างที่นี่
ครับ
นี่เคยมาแล้วเหรอ
ที่นี่คือต้องสั่งเลยคือกะเพราเนื้อเปื่อยครับ แล้วก็อ่าก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วครับ คือสุดยอด
เนี่ยมึงพูดจะน่ากินจ้ะ
ครับ
แล้วของเด็ดของเขาคือนี่มันหมูซึ่งปล่อย
เกี๊ยวเป็น
กากหมูซึ่งหมูที่ผมไม่กินมัน
ไม่กินมัน
อืมวันนี้ขอนิดนึง ขอเป็นถ้วยมาเลยโจอี้ผมขอขอเป็นถ้วยอุ้ยอุ้ย
เออเออ เอ้ยอะไรอะไรอะไรจะไปอยู่แล้วเชียว
มันอร่อยจนกูต้องแบบอยากจะพูดคำว่า บูยา
อร่อยจนพูดว่า
บูยา
Everything changes every which way. You got to hold on to what you need. And if I hide myself away, how could I grow with the world I'm in?
บอกแวกโย โยวันนี้มันอยู่ที่ข้าวมันไก่หลักเมืองเออโยโย
ยังไงนะเรื่องมีอยู่ว่า
ร้านที่สองนะครับร้านความทรงจำในวัยเด็กของ PopPongkool นะครับที่ปราจีนบุรีร้านที่สองนั่นคือร้านข้าวมันไก่หลักเมืองแต่นี้ปัญหาเกิดขึ้นผมมาตรงนี้นะครับสถานที่เก่าคือด้านฝั่งนี้คือร้าน
แสนโอชา
ข้าวมันไก่บุญตา
บุญตา
ส่วนร้านข้าวหลักเมืองเนี่ยที่เราเคยมากินตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยอยู่ร้านข้างๆ วันนั้นขออนุญาตเลือกหนึ่งร้านไม่รู้ร้านไหนนะแล้วชาวปราจีนมาคอมเมนต์ให้หน่อยว่าร้านไหนคือร้านที่เป็นร้านที่ผมเคยกินมาตั้งแต่เด็กนะเจอกันครับ ร้านข้าวมันไก่ตรงข้ามศาลหลักเมือง อีกหนึ่งรสชาติแห่งความหลัง เพราะตั้งแต่เป็นเกามา ก็ไม่เคยได้ลิ้มลองความสุขจากข้าวที่เรียงตัวเป็นเม็ดสวยงาม และไก่ที่จุยซี่กำลังพอดี หนังที่แตกมันพองาม พูดแล้วก็อยากจะกินทลายเกามันไปเลยเสียนี่กระไรเฮ้ยเฮ้ย นี่แหละครับข้าวมันไก่บุญตา จริงๆ ถ้าถ้าเอาความคุ้นเนี่ยความคุ้นชื่อเนี่ยผมไม่คุ้นนะแต่ว่าถ้าเอาความคุ้นร้านนี่คือตรงนี้เลย นี่เลยนี่โต๊ะนี่คือโต๊ะที่ผมนั่งมาตั้งแต่สมัยแบบประถมอะแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะสำคัญที่สุดคือ เยอะอะไรขนาดนี้
นั่น
เยอะเกิน อ่ะเอางี้ข้าวมันไก่ ตรงเนี้ยความอร่อยของที่นี่คือเม็ดข้าวมันเนี่ยจะร่วนร่วนแล้วไม่เกาะกันเป็นเม็ดอ่ะไก่ก็จะนุ่มไม่เหนียว แล้วก็หนังสวยอร่อยมากสมัยเด็กๆตั้งแต่ผมยังไม่เป็นเกาอ่ะกินได้ จนแบบปัจจุบันเนี่ยกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้โจอี้มันชิมแทน
กดไปบุ้มบุ้ม แล้วพูดออกมาดังๆว่า
อืมบูยะ
เฮ้ย
อร่อยนะครับ เหมือนข้าวมันไก่ที่ เรียกอะไรนะครับ
ข้าวมันไก่เรียกอะไรได้อีกวะมีชื่อเล่นเหรอ
ยังไง
น้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มเออน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยมาก ไก่ก็นุ่มครับ แล้วก็ขอขอลองที่มีหนังหน่อยครับ
ซะหน่อย
นี่หนังเป็นหนังแบบโรแมนติกหรือหนังแบบ comedy หรือหนังอะไร
หนังล้วนๆเลยครับหนังล้วนๆเลยครับ
กี่คะแนนอันนี้ให้คุณให้กี่คะแนน
ให้ผมให้เก้า
เก้าคะแนน
ให้ผมให้เก้า
เก้าคะแนน
ครับครับครับ ผมเป็นครับ
พี่คะ
ครับ
แต่มันคือวัยเยาว์ของพี่นะ มันจะมีพี่คนเดียวเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมไหมเหรอ
ใช่
อันนี้โจอี้กูขอคำหนึ่ง
เออเออเออ
เฮ้ย
คิดถึงรสชาติไก่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
ไปบอกเขาด้วย
น้ำจิ้มมันต้องขิงแบบเนี้ย ต้องขิง
เครื่องเครื่อง
ต้องเครื่องถึง แล้วก็ร้านนี้เขาบอกว่าเติมน้ำจิ้มได้ไม่อั้นไม่ใช่บอกแค่พวกเราใช่ไหม กินได้รสชาติแบบนี้เลยบูย่าบูย่ามาไงนะน้อง
มันเป็นการชนะเกม คนที่ชนะเกมใน Free Fire
ทำไมพี่ไม่เคยได้ Booyah เลยอะ
พี่ไม่เคยชนะเลยดีกว่า
พี่ไม่เคยชนะเลยดีกว่า
โอ๊ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ใครเจอใครเจอกูใน Free Fire เนี่ยอ่อนข้อกูนี่นะชื่อคือ PONGKOOL ยี่สิบสี่นะเจอแล้วแบบช่วยอ่อนข้อแล้วก็อย่าด่ากูขอร้องนะกูอยากได้ Booyah มากหรือใครเจอก็พากูพาแบกกูไปหน่อยนะนะ ครับและในวันที่สวยงามแบบนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านเจ๊มะลิอาหารเวียดนามจริงๆร้านอาหารเนี่ยที่จะเป็นร้านหนึ่งในความทรงจำของผมเนี่ยผมจะบอกงี้ว่าร้านเนี้ยผมไม่ค่อยคุ้นเคยแต่เป็นร้านที่แม่ผมแนะนำและแม่ผมคุ้นเคยพาผมมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าความทรงจำของแม่เนี่ยจะอร่อยแค่ไหนไป นี่เมื่อกี้ผมถามแล้วนี่คือร้านเนี่ยเขาเข้ามาตรงนี้ประมาณสิบปีที่อยู่เนี่ยของเจมะลิที่อยู่ตรงนี้สิบปีแต่ร้านเก่าคือร้านที่ผมจำได้นะที่อยู่ตรงแยกด้านนู้นอันนั้นคือร้านเก่าแล้วเป็นร้านที่คนเยอะมากร้านดังมากแล้วอาหารอร่อยมากของเวียดนาม คือคุณมาที่ปราจีนผมบอกได้เลยร้านนี้ไม่ผิดหวังชัวร์ๆเพราะฉะนั้นถ้ามาปราจีนร้านนี้แนะนำชัวร์ๆครับ ร้านอาหารเวียดนามเจมะลิปักหมุดไว้ได้แน่นสำหรับร้านนี้เพราะนี่อาจจะเป็นร้านอาหารเวียดนามที่แซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในใจคุณก็ได้ด้วยตำรับที่ยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ปีและการันตีจากแม่ของ PopPongkool ที่พร้อมจะตะโกนบอกว่า อร่อยชิบเป๋งเลยโว้ย
เริ่มจากเริ่มจากอะไรฮะ
นี่ไง traditional ของอาหารเวียดนามผมไม่กินแป้งนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบอ้วน
เขามีเครื่องอะไรบ้างนะฮะไอแหนมเนือง
เป็นเครื่องดีเซลรางนะครับ ปัญหาของการกินอาหารเวียดนามเนี่ยคือคุณจะไม่รู้ว่าไหนแม่งคือน้ำจิ้มของอะไร น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแม่งหลากหลายมากเลยมองไปตรงนี้แบบคราดตาไปมองแล้วเนี่ยโอ้โห บอกแวก แล้วตอนนี้ผมหิวเหลือเกินครับทุกคนยังไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้านะครับทุกคนโอ้ยโอ้โหแล้วดูแดดสิครับโอ้โหมันมีมันช่างมีพลังอะไรขนาดนี้นี่คุณปิมเขาบอกว่าเรากินมาสามที่แล้วก็บอกว่าพลังงานเรามันจะลดไม่มีทางลดครับเพราะเราบูย่านี่คือหนึ่งร้านของเด็ดของดีเมืองปราจีนบุรีวันนี้เป็นวันที่เราบอกว่าเรามาตามอาหารวัยเด็กของผมใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยถือว่าไม่ใช่ร้านวัยเด็กเพราะว่าในวัยเด็กผมมาเนี่ยร้านยังไม่มาใช่ไหมร้านเปิดเมื่อไหร่นะฮะ
ครั้งแรกมันยี่สิบกว่าปีแล้วมันนานมันนานมากแล้วค่ะ
จริงเหรอ โอ้โอ้เดี๋ยวยี่สิบกว่าปีผมใช่ไม่น่าทันเพราะว่ายี่สิบปีผมไปเรียนมหาลัยแล้วนี่ไข่เยี่ยวม้าทอดของเด็ดหรือร้านนี้คือเด็ดมากแล้วก็คือวันนั้นที่ผมเอาไปกันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าร้องทั้งรสอร่อยมากถ้าใครชอบแบบพวกของทอดนะมาที่นี่หลังจากที่แบบลิซ่าเขามีลูกชิ้นยืนกินที่นี่เป็นไงมั่ง
ก็ขายได้เดิมเหมือนปกติอะค่ะ
ขายดีไหม ขายเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ค่ะ
สูตรนี้อยู่นิ่งมานานเท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้ว
ตอนนี้ก็ได้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วเพราะว่าแม่เขาปรับสูตรมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยขายแรกๆค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวยี่
ครับ
คุณสั่งเต็มที่เลยวันนี้ผมจัดการเลี้ยงให้คุณเอง
ได้เลยโอ้
ไหนหยิบมาสิ
เอานี่อันหนึ่งครับ
ลูกชิ้นนี้อันเดียวเหรอ
ครับอันเดียว ผมไม่ไหวแล้ว
ลูกชิ้นทอดหน้าสถานีรถไฟไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมายเข้าที่ท่อนฮุกไปเลยว่านี่คือหนึ่งในร้านลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในชีวิตของผมแป้งบางๆที่เคลือบพอเป็นพิธีและน้ำจิ้มมะขามที่สดใหม่หอมอร่อยเหลือเกินอัตราคนหมุนเวียนในร้านนี้พอจะพยุงค่า จี ดี พี ของจังหวัดได้แบบไม่ยากเย็นเลยทีเดียวเฮ้ยสุดๆ <laughs> อ๋อไม่เขาไม่ได้ราดมาให้ใช่ไหม
ครับผม
สิ่งแรกที่ผมจะชิมนั่นคือนี่ครับไข่เยี่ยวม้าทอด
อืม
โอ้โห
อร่อย
อร่อยแล้วครับ
ร้อนสดร้อนร้อน
โอ้โห
เอาแดง
น้ำจิ้มดูดีนะ
ดีดีแบบดี
สรุปเฉลยลูกชิ้นไก่
สิ่งที่คุณมากันเนี่ยสี่ร้านที่ผมพามาเนี่ยผมบอกเลยคุณปักธงได้เลยถ้าคุณมาปราจีนคุณหมุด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 ได้เลยอร่อยทุกร้านไปได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเนื่องจากที่ผมมาปราจีนเนี่ยเพราะว่าแม่เนี่ยฝากมาทำการบ้านที่บ้านหน่อยบ้านเก่าเนี่ยแม่บอกว่าไปดูหน่อยว่ามันมีอะไรพังไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูบ้านกันว่าบ้านเก่าที่ผมเคยอยู่ในตอนสมัยตั้งแต่เด็กมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวบอกไม่มีใครอยู่แม่งมาขโมยของอีก เย้ยบอกยากว่ะเอางี้มีคนอยู่นะครับไม่ใช่คนเป็นผีเป็นผีอยู่บ้านบ้าน
อยู่มากเออ
เออ VLOGแว่กนี่คือพามาบ้านเป็นบ้านเก่าบ้านแก่เลยบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่สมัยแบบยังเด็กนะอยู่มาตั้งแต่สี่ห้าขวบอะตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะครับ
นอกจาก
โจร นี่คือ home tour นี่คุณดูแบบไม่มีคนอยู่จริงๆแบบ ผมยังจำได้ถึงขนาดแบบเนี่ยอันนี้ถูกต้องนะ
ไม่ได้ผิดผิดทาง
นี่มีชื่อป๊อปแมนนี่สมัยสมัยก่อนทำขายด้วยนี่ไอ้แบงค์ซื้อผมไอ้แบงค์ซื้อจำได้ว่าซื้อพูม่าแล้วพี่ตัดเสือให้มันเป็นแบบอ้วนอ้วนหน่อยมันกลายเป็นหมูม่า หมูม่านี่คือกรุ๊ปแฟนคลับแบบ First Stage เขาทำมาให้สิบเจ็ดปีแล้วนี่คือคอมตัวแรกที่ผมสอบได้ที่สามหรือที่อะไรไม่รู้แล้วพ่อซื้อให้ นี่มีรูปกับพี่เบิร์ดด้วย
พี่คะ
นี่ฮะ
พี่เคยได้คะแนนสูงสุดของจังหวัดด้วยเหรอคะ
โอ้โหเนี่ยมึงดู
โครงงานทดสอบความสามารถทางวิชาการมอบให้คุณปองกูลสืบซึ้งทำคะแนนรวม
พีเอ็น
พีเอ็น ของสายศิลป์ได้สูงสุดของจังหวัดขอให้มีความสุขและพัฒนาประเทศชาติสืบไป
ขอให้มีความสุขนี่เรามาได้แต่พัฒนาประเทศชาติทำไม่ได้จริงๆขอบคุณมากนะครับนี่อันนี้ห้องนอนผมสมัยเด็ก สมัยก่อนผมนอนนี่เด็กเก้าสิบต้องมีแบบ
ไอ้ไอ้เรื่องแสงวะ
เรืองแสง
เรื่องแสงต้องมี
โหโคตรชอบเลยตอนเด็กห้องมันไม่มีอะไรแล้วอะดูดิไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วมันเป็นแบบเหมือนแม่ก็เอาของมายัดๆเพราะตั้งแต่ไปเรียนมหาลัยก็คือไม่ได้ใช้ห้องเลยตอนช่วงแรกๆอะสมัยผมเรียนอยู่อะขโมยเคยเข้าหลังบ้านหลังเนี้ยสองครั้งครั้งแรกคือปีนเข้ามาแล้วแม่งอยู่ตรงนี้
นั่งซุ่มอยู่เหรอ
เออแล้วพ่อเปิดมาแล้วพ่อเจอแล้วพ่อมีปืนพ่อเป็นทหารแล้วพ่อมีปืนพ่อจ่อแม่งก็เลยแบบเปิดมาเป็นคนรู้จัก
เอา
เอออีกครั้งหนึ่งนี่มาห้องนี้นี่เมื่อก่อนพ่อแม่นอนอย่างนี้แล้วแล้วกูจะนอนตรงนี้แล้วนั้นนะพ่อไปงานต่างจังหวัดแล้วแม่นอนคนเดียวโจรแม่งปีนเข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วในห้องนี้แล้วแม่ตื่นแล้วโจรแม่งเอาปืนอ่ะจ่อพี่ตรงนี้เว้ย นี่เอาปืนจ่อตรงนี้แล้วแม่กูคานไปแล้วก็ไปหยิบแย่งปืนมาแล้วแย่งปืนมาได้เสร็จแม่ก็เลยแบบปืนจ่อกลับไปแล้วแม่ก็แบบยังไงจะเอาไงแล้วโจรก็แบบโจรเลยบอกว่างั้นมีตังค์เท่าไหร่ก็มา
เออ
ห้าร้อยก็ได้
เออ
ก็เลยให้ไปห้าร้อยสรุปคือโจรได้ตังค์ไปห้าร้อยแต่แม่กูได้ปืนมา เรียบร้อยนะครับวันนี้พามาบ้านแล้วแต่ว่าไหนๆผมมาแถวนี้แล้วผมขออนุญาตนะไปเดินเล่นดูแถวนี้หน่อยวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นจากการแบบเล่น Free Fire แล้วรู้สึกว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งเนี่ยเราก็เลยแบบอยากจะหวนระลึกถึงความหลังของเราไปทานอาหารเก่าๆใช้ชีวิตเก่าๆแบบที่เรามาแล้วเนี่ยสุดท้ายขออนุญาตเดินเล่นแถวบ้านเก่านะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน นี่ไงนี่คือโรงเรียนที่ผมแบบเดินทางมาเที่ยวบ่อยมากผมไม่ได้เรียนที่นี่นะแต่เป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านและแม่สอนอยู่นี่คือโรงเรียนวัดสง่างามนี่คืออาคารที่ผมมาแบบมาเที่ยวเล่นบ่อยข้างหน้านี่จะเป็นลานกว้างที่แบบเตะตะกร้อเล่นเทนนิสเล่นสควอตนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบเซิร์ฟสเก็ต อะไรเงี้ยลานข้างหน้านี่ก็จะเล่นตั้งแต่สมัยยังเยาว์โจอี้
ครับ
เรามาตรงนี้เราเห็นลานกว้างๆพื้นที่ใหญ่ๆแบบนี้มันน่าโดดร่มเสียนี่กระไร จุ้ยเขาว่าซ้าย
อ้า
ไม่ไอ้อีก
สิบสองนาฬิกา
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส
อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับ Free Fire นะครับสนุกมากๆเล่นกับเพื่อนก็ได้หรือไม่มีเพื่อนก็เข้าไปเลยเดี๋ยวก็จะมีเพื่อนในนั้นเองแล้วก็อย่าลืมนะครับพอเข้าไปแล้วนี่กิจกรรมสนุกๆเขามีให้ตลอดแทบทุกเดือนนะครับแถมแจกไอเทมฟรีทุกเดือนเข้าไปเลยไม่พลาดแน่นอนนะครับอย่างผมเนี่ยสายแฟชั่นผมจะจัดเต็มแน่นอนแต่งตัวเต็มที่นะครับมีสัตว์เลี้ยงน่ารักมาด้วยแบบโอ้โหสัตว์เลี้ยงนี่เวลาเดินไปไหนเนี่ยคนก็มองโอ้โหนี่ของจริงสายแบบสายแฟชั่นเติมเพชรมาของจริงพอลงไปในทีมแล้วสาวแบบอู้ว้าวของคุณยี่สิบสี่อยู่ทำไมแบบ so cute อย่างนี้เนี่ยหันไปมองโจอี้อันนี้ไม่ใช่สายแฟชั่นคุณสายอะไร
สายหมอบครับหมอบจนจบเกม
ใคร
คานจนจบเกม
ความเก่งกาจของพี่เป็นไงไหนโม้หน่อย
ความเก่งกาจของพี่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยได้บูย่า
เรียกว่าโดดร่มมาตายเลย
ก็จริงในเรื่องนั้นก็จริงแต่ว่าเราเป็นสายที่แบบเราเสพคอนเทนต์เราเข้าไปถึงแล้วเราเรารู้สึกว่าพอเพื่อนเห็นเราเนี่ยเพื่อนจะแบบว้าวก่อนที่จะเข้าไปเพื่อนเห็นเราแบบในในเกมเงี้ยเพื่อนตัวนี้ตัวนี้สายสุดสายของจริงเพราะนั้นเนี่ยคุณเข้าไปเลยโหลดฟรีแล้วไฟเลยได้ทั้ง App Store และ Google Play สวมใส่เลยกูสวมใส่เลยโดดเลยนี่นะคุณไปด้วยแล้วคุณหมุนตาม
เอ้ย
จับเวลาไว้ว่าเราจะ
เอาเว้ย
มา
เอาเว้ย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 
เราจะได้พี่พี่เอ็มแบกแล้วก็พี่ป๊อปก็เป็นแบก
โอ้โหลงนี่เห็นไหมลง
ลงท่าซูเปอร์ฮีโร่
วิ่งวิ่ง
เอาหยิบหยิบปืนเนี่ยมาแล้วใครใคร
ไปหาปืน
ใคร
คาริโอเสียชีวิตมีคนตายไปแล้ว
ไหน ปืนนะครับ
เฮ้ยคนก็ตายกันเต็มเลยว่ะ
นี่นี่นี่เจออะไรหนุกๆแล้วเจออะไรหนุกๆแล้วขึ้นรถขึ้นรถ
ไหนไหน
มาครับไปเฮ้ยมีคนมีคนเดี๋ยวผมจัดการไอ้ไอ้ กรวกไอ้กรวก
ไอ้ครัวไอ้สัตว์
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
เหลือสิบกว่าคนเอง
อืม
ไปบูย่าเปล่า
เฮ้ย
ยิงพี่ป๊อปยิง
เอาเลยครับพี่บ๊อบจัดมัน
พี่ป๊อปพี่ป๊อปไม่ยิง
จัดมัน
ยิงคืออะไรวะ
ผมตายแล้วนี่ พี่ป๊อป
อ๋อเห็นแล้ว
ยิงมัน
เอ้ยพี่บอลเร็ว
เฮ้ยเหลืออีกสี่คนเราชนะ
เฮ้ยเราจะได้เป็นบูย่าจริงๆเราถึงเวลาเราล่าแล้ว
เฉย กอบอเฮียแต่กอบอเต็มไปหมดเลย
มึงนี่มันโคตรโหดเลยไอ้ตอง โอ้โอ้โอ้ล้ม
เฮ้ย มอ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 นี่นี่ลบลบลบ
ล้ม ล้ม
เข้ามาเข้ามา
ผมคานอยู่ ยิงอย่ายิงผมพี่ป๊อปแล้ว
เข้ามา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 
อ๋อ ไอ้เฮีย
พี่ป๊อปพี่ป๊อปคานเข้ามา
เฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บทำไง
คานเข้ามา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 พี่ป๊อปคานเข้ามาข้างใน
โอ้ยกูตายแล้วหนึ่ง
พี่ป๊อปคานเข้ามาข้างในซ้ายครับซ้ายครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาเลยครับพี่ภูมิอ้อตาย
เฮ้ยเหลืออีกสองคนเองยิงมันได้เรา
เอามัน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ย่าเว้ย
บูย่าใครได้อ่ะ
มัน
อ้าว มันบูย่าแล้ววะมันมันเหลือเกินมันมีความสุข
ขอทีวีกันอยู่ผมรู้ตัวกันไหมเนี่ย กูถ่ายไม่บอกหรอกเดี๋ยวรอแม่มึงเอามาให้ดูอย่างเดียว
วอกแวก